ข่อยบ่ถ้าข่อยมาเว้าซื่อเขาเจ้าก็สิว่าบ่มีหลักฐานบัดสิว่าเด้เนาะ
แม่น
เออ
ข่อยก็เลยไป
มันว่าข่อยเห็นคนนั้นลักของข่อยเว้าแตะปากมันก็บ่มีหลักฐานเด้เนาะ
แม่น
เออข่อยก็ถ่ายคลิปไว้ซื่อติ
ถ่ายคลิปเขาก็มา
ข่อยบ่ได้ไปขี้ใส่หัวแม่ไผก็ว่าติ
ข่อยบ่ได้เว้า
โอ้ติคิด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 
ข่อยบ่ได้คิด
คิดเอา
ข่อยก็บ่ได้คิด
เราบ่ได้เว้า
เออติ
เราบ่ได้เว้าแต่เราคือซื่อ
เราคิดซื่อๆโอเคเราคิดซื่อ
บ่ได้เว้าแต่ว่ามันบอกข่อยอยู่
เออ
อันไปอ่านคอมเมนต์แล้วอย่าให้เด้อมันว่า
เออ
ข่อยก็บอกโอ้ข่อยบ่ให้ข่อย
บ่ให้แล้วอ่านบ่ออกเนาะ
อ่านบ่ออก
เออเราบ่ให้แล้วผู้ใดที่หลังอย่ามาบอกเราเด้อครับผมถ้าเราถึงให้ถึงว่างไหนแต่ที่หลังอย่ามาบอกเราเด้อเรานั่งไห้เด้
จักข่อยว่าเขาว่าจังใดลูกนะมันบ่บอกมันบ่บอกมันว่า
เออ
จะ
บัดลูกสาวมาจากกกอกมาบอกบัด
เออเรียบร้อยนั่งไห้เวื
ผู้ใด
นั่งไห้
อ
นั่งไห้เว้ยบอกแต่เมื่อวานแล้วแต่ค่อยไม่มีเวลาร้องไห้ค่อยยากเวียกยากงานอยู่
โอ้ยากเวียก
ต้องมีเวลาหายห้อง
บ่มีเวลาให้เมื่อวานนี่
ยากเวียกอยู่
ตื่นเช้ามาคอยไล่สดเขามาด่าคอยเลย
เออ
ไห้แล้ววันนี้คือเดี๋ยวเขาด่า
เด็ดตัวนะโอ้บัดเห็ดเราอะไรได้เนาะมาว่าเราได้เนาะอย่าอาจิเราอ่านหนังสือบ่ออกกันเด้
ก็อาศัยบ่าวนา
พวกข่อยบ่บอกเด้อพวกข่อยบ่บอกเด้อ
อาศัยบ่าวนาบ่าวนาก็บ่บอก
เออ
หมอสมเสือสมแล้วก็บ่บอก
เออ
เจ้าเดี๋ยวเจ้าหูเจ้าให้แล้วเนาะ
อันหัวหน้าอาจารย์นี่ก็ไม่บอกไม่มีใครบอกย่าเลย
เออผู้ใดบอกเจ้าบ่ได้
ลูกสาวคอย
ลูกสาวเจ้า
ลูกสาวคอยมาบอกมาว่า
ก็สิเครียดเด้อเนาะเขาด่าแม่เจ้าของ
เขาด่าแม่ผู้เจ้าเนี่ยเครียดเลยแหละไปพูดเอสอาชีมันรู้เรื่องเด้มันรู้เรื่องว่าใครด่าแม่แม่ใครด่าแม่ใครด่าแม่
เออ อืมแต่เราอีเม
แม่รู้ไหมว่าเขาด่าแล้ว
เมื่อเช้ายายมาดูเจ้าไลฟ์ตอน4 ตี 4อ่ะ
นั่นแหละ
คนดูตก200-300นะ
ข่อยสัมผัสอยู่หน้าไทยกับไทยซื้อนะข่อยกำลังสัมผัสอยู่นี่แม่โอ้ยจะน่ะ
เออ
จะสวนข่อยขึ้นมานะ
เออเออบอกไป
ต่อสิต่อ
นะตอนน่ะบอกมันเว้าสวนเว้าสวนแล้วข่อย
เลยลืมหัวข้อ
ลืมเลยบัดนี้ข่อยว่าสิถามอีหยัง
ขุดขึ้นมาขุดขึ้นมา
ใกล้สิครบแล้วเนาะ
คอยว่าผู้อื่นก็คือไปทายน้ำกันอยู่เขาบ่คือบ่ลงคือคอยเขาบอกเขาบ่คือลงคอยแท้คอยบ่ฮู้จักปิดคอมเมนต์
เออ อ๋อหมู่จะ
เรื่องของเรื่องมันนะ
ประเด็นมันเป็น
แม่นเขาก็เลยมาลงคอยผู้เดียว
นั่นแหละ
สรุปแล้วนั่งห้องไห้เพราะทั่วโลกแม่นบ่
แม่น
อ๋อ
บ่ได้ว่า
ครับผมผู้ใดก็
คอยก็ว่าคอยบ่ได้ไปคอยกับคอยก็คือเลยต่อเขาบอกว่า
จะสิให้แล้วแล้วก็ได้แต่บ่ข่อยให้ก็พอละ FC เอ้ยต่อไปกันเลย
คอยเลยว่าคอยบอกว่า ตั้งแต่ย่าพูดแล้วว่าตั้งแต่ที่แรกว่าเขานะคอยสิไปซ้ายเฒ่าแล้วเนาะ
บ่ามืดมา
ต้องขอโทษ
ก็ทีหลัง ทีหลัง ทีหลัง
ต้องขอโทษทุกคน
บ่ขอโทษดอก บ่ เจ้าบ่ได้ผิด เพราะว่าไปเบิ่งคลิปแล้วเจ้าบ่ได้ว่าหยัง
จะคิดอะไรแล้วไปใส่แล้ว เราไปใส่บ่ได้นะ
ว่าอย่างน้อยๆ อย่างน้อยๆ ก็ยังเป็นหูเป็นตาช่วยกัน มันไม่ใช่ว่ามันของที่อยู่ในนา เวลาลุงป้าถาม อันนั้นไปไหน อันนี้ไปไหน มันไม่มีหลักฐานให้
เพราะว่าเราต้องถ่ายเป็นหลักฐาน
เออ กับต้องลงคลิปกับอาชีพผู้ข่อยถ่ายคลิปเนาะ
ก็ต้อง
ของอยู่ในท่งไฮ่ท่งนา ของอยู่ในที่พักที่อาศัย มันก็ต้องเป็นธุระของผู้ข่อยที่จะต้องถ่าย
ก็ต้องถ่ายให้เอฟซีเบิ่งนั่นล่ะ ความเคลื่อนไหวในนา
แม่น เรื่องความเคลื่อนไหวต่างๆ
เซ็นไม่ได้ ลุงให้ยายไปซื้อใหม่ ยายก็ไปจำปาดงมานะคะ ยายบอกว่าเซ็นไม่ได้ ให้ไปซื้อใหม่ ยายก็อุตส่าห์ขับรถไป ตอนแรกจะชวนจ่าเอ็มขับรถให้นะ เหนื่อย ก็เลยเดี๋ยวยายจะดูว่าลุงเซ็นให้หรือเปล่า เพราะว่ายายกลับมาไม่เจอลุงนะคะ ลุงหายไปแล้วนะคะ ลุงบอกให้ยายไปซื้อ จะไปซื้อไหม จะซื้อ จะเอาไหมลายเซ็น ยายบอกเอาอยู่ ถ้างั้นไปซื้อปากกามาใหม่เลย อันนี้มันเขียนไม่ได้ มันเขียนไม่ได้ มันลบ ยายก็เลยไปซื้อมาใหม่ เดี๋ยวยายจะมาดูซิว่าลุงหายไปแล้ว เซ็นให้หรือเปล่า โอ้ นี่ อ้าว <laughs> เซ็นให้แล้วนะคะเอฟซี รอให้ยายไปซื้อปากกากลับมา อ้าว เซ็นแล้วเหรอ ยายกลับมาไม่เห็นลุงนะเอฟซี โอ้ เซ็น
ลุงไปนอนแล้ว ลุงเพลีย
ลุงไปนอนแล้วเหรอ โอ้ ลุงเมื่อยนะเอฟซี เพราะว่าแกบอกว่าอันนั้นมันไม่ติด
แกล้งยายสมรเฉยๆ
แกล้งยายเหรอ
นะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมนโอมชาแนลนะครับ
ยายก็ไปจริงๆ นะ ยายก็ไปซื้อจริงๆ สตาร์ทรถไปเลย โอเค